สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้กะเก็บเก้าอี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะเก็บขึ้น เก็บขึ้นมาไว้นี่จ้ะ นี่ แล้วก็เก็บเบาะ อันนี้เป็นที่เก็บอันเบาะเด้อพี่น้องเบิ่ง เก็บเบาะนะจ๊ะ นี่ไปยกเก้าอี้อยู่ข้างล่างนะจ๊ะขึ้นมาไว้นี่ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดสวนล่ะจ้ะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดสวนว่าพ่อใหญ่สิพาไปซื้ออั่น เอาในผักมาหว่าน อันนี้ก็สิเป็นข้าวโพดเด้อจ้านี่ พ่อใหญ่อั่น Shit Oh my god <laughs> Oh I get goosebumps. โอ้ หมาพี่น้อง หมาน่ะนู่น สิ ตกใจหมดเลย <laughs> หัวใจสิวายเลย อันนี้ก็จะเป็นอ่า ต้นหอมนะจ๊ะบ่ตายพี่น้อง แต่ว่าผักสะระแหน่นี่ก็อาจจะตาย เพราะว่ามันบ่ขึ้นแหมจ้านี่ นี่ขึ้นตั้งแต่ต้นหอม ว่าสิหาในผักมาหว่านอัน นี่ล่ะจ้านี่หนึ่งสองสามสี่สี่ตะกร้า อืม ก็สิเอาในผักมาหว่านอืม พอดีหมาอันข้างบ้าน หมู่พ่อใหญ่เนาะพี่น้องบ่เคยเห็น ก็เลยเห่า อุ้ยตกใจบักหนึ่งเลย ย้านมันกระโดดข้ามนี่ขึ้นมาแหมพี่น้องโตบักใหญ่เลยนี่ อืม พาพี่น้องมาชมบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อืมดอกไม้ อืม มันมันบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย มันมาเก็บเอาของเล่นหมาข้างบ้าน <coughs> มาเก็บเอาของเล่น ฟุตบอลมันมันหวงไหมพี่น้องมันเห็นมันเลยเห่าเมื่อกี้นี่ มันวนเข้ามาอีกแล้ว อุ้ยแต่ย้านให้ โตบักใหญ่เลยพี่น้อง อืมอยู่ในอันนี้พี่น้องมันอยู่อั่นมันจอบเบิ่ง Hello Good morning. <laughs> มันเล่นฟุตบอลพี่น้อง มันคาบฟุตบอลออกไปไว้แล้วบัดนี้โอ้ เป็นตาฮักตาฮักตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่นะจ้ะพ่อใหญ่ก็เฮ็ดงานน่ะจ้ะอยู่ในบ้านเนาะ ปริ้นเอกสอกสารบักหลายเลยจ้ะมื้อนี้ยุ่งจักหน่อยจ้ะ เฮ็ดงานเสร็จจั่งสิพาออกไปข้างนอก มื้อวานก็ได้เสื้อผ้ามาหลายอย่างอยู่จ้ะ ได้พวกเสื้อผ้าซุมตัวใดอั่นที่มันเก่าพ่อใหญ่เลาก็เก็บเอาออกไว้ แล้วก็ซื้อให้ใหม่เบิดทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง อืมมื้อนี้ก็มีแดดจักหน่อยค่ะ บรรยากาศก็ดีอยู่ อือสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเราจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ย้านหมาตัวบักใหญ่เฮ้ยใครเปียงบ่กระโดดข้ามนี่เนาะ มันกระโดดมาบ่ได้ดอกว่ามันโตมันนั่นหัวมันสูงอยู่ อ่า ขอบคุณทุกแชร์ทุกกำลังใจ เด้อพี่น้องทุกการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อันอย่าลืมกดติดตามให้ช่องคิมมี่ชาแนลเด้อจ้า พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ สวัสดีจ้า